เรื่องของ SDGs Goals เนี่ยทั้งโลกยังสำเร็จไปแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราเหลือเวลาแค่ประมาณ ห้าถึงหก ปีก็คือปี สองพันสามสิบ เรายังตามหลังอยู่พอสมควร ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งของอาเซียนในแง่ของความก้าวหน้านะครับทางด้านความยั่งยืน เป็นอันดับที่ สี่สิบ สี่สิบห้าเนี่ยนะครับจาก หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศทั่วโลก การที่จะทำให้ได้เป้าหมายความยั่งยืนทั้ง สาม ด้านสังคม เศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมต้องตามกันอีกเยอะ ความท้าทายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ deglobalization ระบบการเมืองโลกที่เปลี่ยนไป ระบบห่วงโซ่อุปทานก็กำลังเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ด้านของ Digital Transformation เอ ไอ โครงสร้างพื้นฐานใหม่ของระบบเศรษฐกิจเป็นตัวที่สำคัญที่เราจะต้องปรับตัวให้ทันด้วย ทางด้าน เอ ไอ ที่เข้ามาในระบบของของเรานะครับ ถ้าพูดถึงความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยเทคโนโลยีหรือว่า innovation เนี่ยทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามประสบความสำเร็จในเป้าหมายเป็นเรื่องใหญ่มาก การ apply innovation แล้วก็ เอ ไอ เพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมายเนี่ยถึงขั้นของ net zero เราต้องใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีอีกมาก ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับทุกคนก็ให้ความหวังกับระบบการศึกษาที่เราจะสามารถสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่มาช่วยกันสร้างความยั่งยืนกรอบความคิดของความยั่งยืน เพราะเขาคือผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต พวกเราในฐานะเอกชนก็แสดงความรับผิดชอบส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกหลานของเราครับ